ด้านในเข้ามาก็แบบโอ้อลังการเลย ใหญ่โตอลังการมาก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เนินเขามองกวิกนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นวิวของเมืองบาร์เซโลนา ปราสาทมอง
ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นป่ะ ตรงนี้มันจะเป็นหนึ่งมุมถ่ายรูปที่แบบคนนิยมมาเลยเพราะว่า มันถ่ายสวยนะ ถ้ามาตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สเปนนะครับ ที่เมืองบาร์เซโลนานะ ก็ วันนี้เราพามาเที่ยวที่แรกก็คือที่
ปาร์คกูเอล
ปาร์คเวลก็เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะชื่อดังของเมืองนี้ แล้วก็เป็น สวนมันเป็นสวนสาธารณะที่มีงานศิลปะของอะไรนะ
เกาดี
เกาดีนะครับ ก็เป็นศิลปินชื่อดังของเมืองนี้ก็มีผลงานดังๆนี่เยอะมากเลย ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนเมืองนี้เป็นเมืองของเขาเลยใช่ไหม
ใช่เป็นเมืองของเกาดีเลยบาร์เซโลนาเนี่ยคือเมืองของเกาดีเลย แล้วก็ที่นี่นะคะที่ปาร์คกูเอลเนี่ยก็จะเป็น อยู่จัดอยู่ในมรดกโลกอยู่ในยูเนสโกเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรามารอคิวเข้ารอบบ่ายสองไม่ใช่คิวเข้า คือถ้าตั๋วที่ซื้ออาจจะ10 ยูโรนะครับ จะ เขาเลือกเข้าว่าจะเข้ารอบไหนเขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ เพื่อแบบจำกัดปริมาณคนมั้ง เรามาวันนี้วันเสาร์เลยปะ
ใช่
คนก็เลยเยอะนิดนึงนะ ก็เดี๋ยว <coughs> ใกล้บ่ายสองเดี๋ยวเราพากันไปดูกันครับ ว่าสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะ ครับก็เมื่อกี้หลังจากที่เข้ามาด้านในแล้วก็ คนก็จะมุ่งตรงไปตรงจุดถ่ายรูปนะ ก็คือต้องต่อแถวยาวพอสมควรนะครับ จริงๆอ่ะคือเขาปิดซ่อมส่วนนี้ คนก็เลยไปกระจุกตัวอยู่ที่เดียว ก็เลยตอนนี้ก็เลยมานั่งพักก่อนเดี๋ยวไปหาเดินดูข้างล่างดีกว่าเนาะ เป็นไงบ้างสำหรับการชมที่แรกของเราวันนี้
เราชอบนะ
จริง
จริงจริงเราชอบ เราอยากเดินอยู่เลย
พี่แอม
เพราะถ้าเกิดว่าคนอินมันก็จะอินไง
ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่า นี่ส่วนตัวไม่ค่อยอินเท่าไหร่
ไปเที่ยววัดอรุณบ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่เราไม่ใช่มาดูวัดอรุณดิ
คนละแบบสิ
เรามาดูแบบความอ่อนช้อยของ
แต่คือมันแอบคนเยอะแล้วมีฝุ่นมีอะไรนิดนึงแต่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเมืองที่โอเคเลยครับ มันจะมองเห็นเมืองด้านล่าง ของบาร์เซโลนา แต่ก็เป็นอีกที่ที่ต้องมาแหละ ถ้าใครยังไม่เคยมานะ มาดูให้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
นี่นะคะเราอยู่ที่เนินเขามองกวิกนะคะที่เราสามารถมองเห็นวิวของเมืองบาร์เซโลนา อย่างสุดสายตา
กว้างมากแต่อาจจะมีต้นไม้บังนิดหน่อย
ฝั่งนู้นจะเป็น
ตรงโน้นจะมีอะไรนะ
ท่าเรือฝั่งนู้นจะเป็นท่าเรือเขาบอกว่าเราสามารถอยู่ตรงนี้แล้วก็มองเห็นท่าเรือฝั่งนู้นได้เลย
มหาวิหาร
สุดขอบแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำสิสุดขอบทะเล
ทะเล
อืม
บรรยากาศตอนนี้ก็จะแบบชิลๆมาก เพราะว่าแบบคน มานั่งเล่น ในตรงนี้มันจะมีที่นั่งแล้วก็มีคาเฟ่ครับ ทุกคนเขามานั่งชิลๆกันตรงนี้มาก อากาศตอนนี้มันก็เย็นๆไม่หนาว
ชอบ
อากาศกำลังแบบ
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีแต่งตัวไม่ต้องเยอะ
<laughs> พี่เอ
อันนี้ออกมานึกว่าจะหนาวแต่จริงๆไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆใส่กางเกงแบบกางเกงซับมาอีกตัว
ทางสเปนก็จะหนาวกว่า เอ้ยทางสเปนก็จะอากาศอุ่นกว่าทางปารีสนะครับเพราะสเปนมันอยู่ล่างๆแล้วเนาะมันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ไปเดี๋ยวเราว่าจะไป เดินไปกินคาเฟ่หากาแฟกิน
ไปกินกาแฟ
ไป มีคาเฟ่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินชื่อดังของบาร์เซโลนานะครับ ก็จะมีชื่อตลาดลาแลมบัสมาร์เก็ต ก็จะเป็นถนนที่มีความยาวประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีของขายเต็มเลยระหว่างทาง ก็คือเส้นนี้จะเป็นของขาย แต่มาเส้นนี้ก็ต้องระวังนิดนึง รู้สึกว่ามีสถานที่จะค่อนข้างเยอะ ลงรถไฟมาก็จะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ได้อะไรไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ไปดูแก้วสตาร์บัคมาที่เป็นของสเปนน่ะคือถูกมากแค่11 ยูโร
300
ใช่
กว่าบาท
ใช่ที่เป็นคอลเลคชันของสเปน
ถูกใช่ไหม ก็ซื้อดิ
ก็ไม่ได้สะสมไง
ซื้อเลยเนี่ยจะกลับที่พักแล้ว
<laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ได้สะสม
ไม่รู้ไหม
ก็คืออยากเห็นไง เออ
ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูของกันครับ
นี่เป็นที่ตั้งของวิหารมองควิกนะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถอยู่ข้างบนตรงนู้น แล้วก็สามารถชมวิวของเมืองบาร์เซโลนาได้แบบ
ถ่ายชมวิวได้ มันเก็บอะไรนะแสดงที่
360 องศา
ประวัติศาสตร์ของเมืองบาร์เซโลนาไว้ที่นี่นะครับ คือตอนนี้ลมแรงมาก ลมโคตรแรง เดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูปข้างบนกันดีกว่าปะ จริงๆ ตรงนี้อาจจะแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆ เพราะว่าแดดมันจะได้ส่องไปกระทบตัวอาคารครับ คือถ้ามาตอนนี้มันก็เหมือนย้อนแสง แต่ถ้ามาช่วงเช้าก็มันก็จะถ่ายรูปเสาตรงนี้ได้สวยนะครับ เดี๋ยวมันเป็นอีกมุมถ่ายรูปหนึ่งเลยนะที่สวย แต่มันต้องขึ้นไปยืนด้านหน้าของปราสาท แล้วก็จะมองลงมาก็จะเห็นวิวเมืองด้านล่างนะครับ เรากำลังเดินไป
อ๋อ
นางแบบของเราทำทรงผมมา พังไปหมดละ ลมพัง
ปราสาทมอง
ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นป่ะ ตรงนี้มันจะเป็นหนึ่งมุมถ่ายรูปที่แบบคนนิยมมาเลยเพราะว่า มันถ่ายสวยนะ ถ้ามาตอนนี้แดดมาฝั่งนี้พอดีเลย แต่ถ้ามาตอนนี้ก็คือฝั่งปราสาทจะมืด แต่ฝั่งนี้จะสว่าง ถ้ามาช่วงเช้านะครับฝั่งปราสาทปะ นี่ข้างหลังมันก็จะเป็นเงา เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เราเดินมาถึงด้านบนแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ข้างบนคือลมแรงมากจริง ลมโคตรแรง ซึ่งด้านบนจะเห็นวิวดีมาก ถ้าใครมาแนะนำนะว่าให้มาดู เพราะว่าวิวข้างล่างดีจริง ๆ เห็นปะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของเมืองสเปนเลย มันจะได้เห็นแบบวิวเมืองสเปนแบบยาวเลยนะครับ กว้างมาก ข้างบนขึ้นฟรีนะ แต่เข้าข้างในน่าเสียเงินนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างแล้วเพราะว่าลมข้างบนแรงมาก เดี๋ยวไปที่ต่อไปดีกว่า เนี่ยตอนนี้ก็มาถึงที่เที่ยวอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ เป็น ประตูชัย นี่ประตูชัยของ เมืองบาร์เซโลนานะครับ ก็จะ ไม่ได้ใหญ่โตอลังการเท่าของตรงฝรั่งเศสนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยเลย แล้วก็มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่นะครับ แต่ที่นี่คือแรงมากจริง คือแถวนี้มันก็จะเป็นสวนสาธารณะที่แบบคนมาเดินมาชิลๆกันอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็มีสนามเปตองด้วยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นที่แบบ ลานกว้าง เดินเล่นชิลๆกันแถวนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาลองถ่ายรูปเล่นกัน ตอนนี้เราพาทุกคนมาแวะคาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่เป็นคล้ายๆร้านอาหารเนาะมีทุกอย่างทั้งไวน์ทั้งเครื่องดื่มอาหาร
ใช่ น่าจะเป็น famous ของที่นี่
เป็นร้านชื่อใช่เป็นร้านชื่อดังของที่นี่เลยจะอยู่ใกล้ๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะประตูชัยเมื่อกี้แล้วก็จะอยู่ระหว่างทางที่เดินไปโบสถ์นะครับก็ search ชื่อร้านได้ชื่อว่าร้าน
คาซาโลเลีย
คาซา โลเลียโลเลียต้องออกเสียงอ่านด้วยเนี่ย
โลเลีย
ชื่อมัน <laughs> เอาจานนี้ดูแบบนี้บรรยากาศร้านโอเคเลยนะครับคนแบบคนแน่นตลอดเลย อันนี้อาหารสั่งมาเป็นสลัดนะครับแล้วก็
อันนี้ทูน่าทาท่าเป็น
ทูน่า
recommend today
ของที่นี่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็น the best ของที่นี่จะเป็นพาสต้าชื่อพาสต้าอะไรนะเนี่ย พาสต้าของเนี่ย พาสต้าพาสต้าทาท่าอะไรสักอย่าง ริเซโต herb risotto ทาท่า
อันนี้สลัดก็ดูโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราขอตัวทานกันก่อนนะครับใครมาก็แวะทานร้านนี้ได้ตอนนี้เรากำลังเดินไปเที่ยวอีกหนึ่งที่เที่ยวครับเป็นมหาวิหารซึ่ง ตรงนี้จะระหว่างร่องตึกจะเห็นแบบมหาวิหารแบบเด่นมากเดี๋ยว มันแสง เด่นมากกว่าตรงนี้แต่เดี๋ยวพอดีแสงแดดมันนี่ดึงแสง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูใกล้ๆครับสวยมาก อลังการมากตรงนี้ เดี๋ยวดิ เนี่ยตอนนี้มาถึงด้านหน้าโบสถ์แล้วนะครับก็เป็นตรงนี้คือมันเป็นโบสถ์ของเมืองบาร์เซโลนาเลยนะครับก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ด้านนอกสวยใหญ่อลังการมาก แสงมันจ้านิดนึง ต้องออกมา นี่ สวยมากบริเวณด้านหน้าคนก็เยอะมากๆเลยนะครับ ข้างในเข้าได้นะแต่เหมือนจะตรวจแบบตรวจความปลอดภัยอะไรกันนิดนึงตรงนั้นนะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านอะไรแบบนี้ โอ้ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ บ้านของ
บ้านของบัตโล
บัตโลนะครับแผงหลังปะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของการออกแบบของกาวดี้นะครับที่สถาปนิกชื่อดังของ เมืองบาร์เซโลนานั่นเองเนาะ
เป็นสถาปนิก
ตอนนี้ ใช่คือข้างในก็สามารถเข้าชมได้นะแต่ค่าเข้าก็แพงพอสมควรแต่เราดูวิดีโอมาแล้ว เราก็เลยดูข้างนอกไปถ่ายรูปข้างนอกนะครับ ตอนนี้คนก็แบบมารอถ่ายรูปตรงข้างหน้าเยอะเหมือนกัน
จุดเด่นก็คือเขาจะออกแบบผนังนะคะให้เหมือนกับเกล็ดของมังกร แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูดีตรงหลังของมังกรมันจะมีแบบไอ้จุดแหลมๆด้วย ซึ่งบอกว่าอันนี้เป็นดาบของอัศวิน เป็นดาบของเซนต์จอห์นที่เป็นนักบุญของบาร์เซโลนา
คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แวะมาชมได้ ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งที่เที่ยวแล้วด้านหลังเรานี่ มหาวิหาร
ซากาดาแฟมิเลีย
ซากราดาฟามิเลียนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นมหาวิหารที่ชื่อดังที่สุดของบาร์เซโลนาเลย แต่มันยังสร้างไม่เสร็จนะ เขาบอกว่ามันสร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ แต่จะมีกำหนดเสร็จในปี 2026 ซึ่งประมาณอีก 6 ปีนะ ก็ เดี๋ยวลองมาชมกันว่าถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของกาวดี้นะครับ ก็เป็นสถาปนิกชื่อดังของที่นี่เนาะ ตอนนี้เรากำลังรอเข้าอยู่นะครับกำลังรอสมาชิกเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ชมด้านในว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วครับ ก็แถวเข้าก็จริงๆก็ยาวแต่คือเขาเคลียร์คนเข้าได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ด้านในเข้ามาก็แบบโอ้อลังการเลย ใหญ่โตอลังการมาก คือข้างในอ่ะเขาน่าจะเสร็จไปเกือบหมดแล้วละมั้งครับ แต่ข้างนอกอ่ะคือเสาไอตัวนั้นอ่ะมันยังไม่เสร็จ แต่ข้างในนี่คือเสร็จได้เยอะมากๆแล้วครับ สวยมาก โอ้ ตรงเข้ามาด้านในจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเขาเรียกกระจกโมเสสเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือพอแดดสะท้อนแล้วมันแบบมันยิ่งทำให้ในเนี้ยคือแบบแสงแบบสวยมาก
เนี่ยตรงนี้มันจะสะท้อนไปตรงนู้นเห็นปะ
เลย ใช่ คือแบบทำให้แสงไฟในนี้คือแบบสวยมากๆไม่ใช่แสงไฟแสงที่อยู่ที่แบบกระทบกระจกเข้ามาอย่างเงี้ย
แสง
ก็มีสีเขียวสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วข้างบนโอ้โหแบบ
ข้างบนก็สวยมาก คือแบบมานี่แบบต้องลองว้าวกันเลยโอ้แต่ฝั่งจะเห็นว่าฝั่งนี้เป็นกระจกสีส้มใช่ไหมแต่ถ้าช่วงเช้าอ่ะตรงนี้มันจะเป็นกระจกสีน้ำเงินช่วงเช้าแสงก็จะส่องมาฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางก็จะมี เป็นที่นั่งเขาเรียกเป็นโบสถ์เนาะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นโบสถ์ตรงนี้ทำพิธีกัน
ก็จะมี พระเยซู
ใช่ตรงนี้เป็นจุดทำพิธีข้างล่าง ตรงข้างหลังจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีแค่บันไดนะเขามีลิฟต์ขึ้นด้วย ลิฟต์ขึ้นข้างหลัง
แต่ขึ้นไม่ได้
แต่ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ขึ้นนะมีลิฟต์ด้วยขึ้นไปด้านบน คิดว่าถ้าเสร็จแล้วอ่ะหรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้นะคิดว่าถ้าเสร็จแล้วเขาอาจจะมีเป็นจุดชมวิวด้านบนหลังคา
ใช่
จะคล้ายๆที่มิลานที่จะมีที่สามารถขึ้นไปบนหลังคาได้เพราะว่าเขามีลิฟต์ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวรอตอนเสร็จอีก6 ปีนะว่าจะเป็นยังไงหวังว่าจะมีโอกาสได้มาอีกนะใช่ไหม <laughs> เป็นอีกเมืองนึงที่ชอบนะครับโอเคเลยบาร์เซโลนา เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้ก็จะกลับที่พักแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาเที่ยวกัน 5 ที่แล้วไหมวันนี้ถือว่าเก็บที่เที่ยวได้เยอะมากนะครับ ไป